สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวมาให้ดาวโจนส์กันต่อเลยนะคะ เด่นๆ8ชุดค่ะ27 24 25นะคะ แล้วก็47นะคะ เด่นๆ แล้วก็73 73 53ค่ะ73 53 42กันแล้วนะคะ นะวันนี้ไปก็47ก็48นะคะ แล้วก็45 54นะคะ45นะคะ ตัวนี้ก็ฟันที่3กับ2นะคะ เด่น2นะคะวันนี้นะคะฟัน2ค่ะ ฟัน2รอง3นะคะ3ชุดก็3 5 7ค่ะ3 5 2นะคะ นะ3ชุดก็เด่นๆตัวนี้นะคะ นะ3 5 2 3 5 7 3 5 7 3 5 2นะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวที่จะกันก็คือ28ค่ะ28แล้วก็38นะคะ นี่ตัวกันนะคะ นะกันไว้นะคะกันหนีกันเหนียวค่ะ นะเฮงๆปังๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย